Can you kiss me kiss me ให้ฉันได้รับรู้สักทีขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหม Then you can just kiss me kiss me ขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหมให้รู้สักที
ได้ยินว่า train หนักเหมือนรุ่น3เลยเหรอ คือหนูไม่รู้ว่ารุ่น3ฝึกหนักแค่ไหนแต่สำหรับหนูอันนี้ก็คือหนักอยู่ ใช่คืออ๋อแล้วเนี้ยคือหนูอ่ะเขาเจอช็อกมากเพราะว่าเราเข้ามาแค่ประมาณแบบเดือน2เดือนนี้ใช่ไหมตอนนี้กำลังจะเกิดการสอบเกิดขึ้นค่ะทุกคนไม่รู้ว่าแบบมีใครไปได้ยินจากแบบไลฟ์คนอื่นมาหรือยังอะไรอย่างงี้คือเรากำลังจะมีการสอบเกิดขึ้นครับคือสอบอะทุกคนเต้น beginner ทุกคน beginner อะ ใช่แต่ตอนนี้หนูรู้สึกว่าหนูกำลังเต้นได้ดีขึ้นค่ะใช่หนูกำลังจะต้องสอบ beginner แล้วก็ร้องไปด้วยครับเห็นพี่ฮูบอกอยาก train ค่ะรุ่น3ช่วงแรกคือเอาจริงๆหนูก็รู้สึกว่าหนูรอเดบิวต์ตอนพร้อมกันนะดีกว่าหมายถึงว่าเรารุ่น5ก็เหมือนคุยกันแล้วใช่ไหมว่าแบบ เราควรจะแบบรอเดบิวต์ตอนเราพร้อมอะไรเงี้ยแบบจริงๆคือหนูอยากคือหนูไม่ซีเรียสเลยว่าเราจะต้องแบบต่อจากนี้อีก1ปีหรือว่าจะนานแบบสักพักแค่ไหนอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าหนูก็อยากเดบิวต์ตอนพร้อมเพราะว่าอยากให้ทุกคนเห็นจริงๆว่าเราอะทุ่มเทกันมากคือทุกคนเราทุ่มเทกันมากแบบหนูรู้สึกว่าแบบมีอย่างนิยาอย่างเงี้ยนิยาก็เต้นดีขึ้นเยอะมากแบบสำหรับหนูใช่หนูมองหนูรู้สึกว่าน้องแข็งแรงขึ้นมากช่วงนี้หนูก็กำลังออกกำลังกายหนักมากน้ำหนักหนูลงมาแล้วนะทุกคนเก่งปะ ไม่มีใครรู้สึกว่าหนูผอมลงเลยค่ะน้อยมากกัปตันโฮบอกว่ารุ่น5ฝึกหนักเหมือนรุ่น3เลย <gasps> จริงเหรอใช่แต่หนูรู้สึกว่าหนักเหมือนกันแต่เอาจริงๆคือหนูอะเริ่มรู้สึกว่าช่วงแรกๆอะที่หนูเข้ามาหนูร้องไห้บ่อยมากแบบว่าตอนซ้อมเต้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะหนูรู้สึกว่าแบบหนูอะเทียบตัวเองกับแบบคนอื่นแบบว่า แบบก็คืออย่างกับสาวน้อยพี่แนวพี่พาวจิวอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกว่าแบบเหมือนเขาสามารถเรียนรู้ได้เร็วใช่ไหมเพราะว่าแบบด้วยความที่เขามีประสบการณ์แล้วก็แบบคือเขาเหมือนแบบเขาก็ฝึกมาก่อนเราแล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกเหมือนเราไปเปรียบเทียบตัวเองกับเขาแล้วมันเห็นชัดเกินว่าเราไม่ทันอะไรเงี้ยก็เลยแบบน้อยคือหนูไม่ชอบเป็นคนแบบเนี้ยที่แบบเหมือนแบบนอยแบบว่าแบบทวงให้เพื่อนไปช้าอะไรเงี้ยหนูก็จะนอยมากร้องไห้ช่วงแบบช่วงขึ้น Japan Expo หนูยังแบบร้องไห้บ่อยอยู่เลยอะไรเงี้ยแต่เหมือนพอมาตอนเนี้ยหนูก็รู้สึกว่าหนูกำลังมองเรื่องนี้ให้มันเป็นเรื่องสนุกในชีวิตหนูอยู่ว่าแบบเราต้องผ่านมันไปได้ครับทุกคนใช่หนูก็แบบใช่หนูก็กำลังพยายามมากใช่ตอนนี้หนูไม่ร้องไห้แล้วนะหนู enjoy มากเพราะหนูรู้สึกว่าหนูสนิทกับเพื่อนขึ้นมากหนูแบบ happy ที่แบบมีเพื่อนที่ถูกจริตถูกใจเราคือถ้าหนูบอกเลยว่าถ้าหนูไม่มีเพื่อนแบบพวกเมจิน้ำมนต์เกียวย่านิย่าจิวพี่แนวอะไรเงี้ยหนูคงอยู่ไม่ไหวหนูคงแบบเฮ้ยทุกวันทุกวันทุกวันแต่คือแบบดีใจมากที่แบบมีเพื่อนที่เข้าใจผ่านมันไปด้วยกันไม่ต้องเทียบใครนะใช่หนูอะเลิกเทียบแล้วครับ ใช่เพราะหนูรู้สึกว่าหนูก็จะพยายามในแบบของหนูเพราะหนูรู้แล้วว่าแบบมีคนเห็นว่า เราไม่ได้เก่งที่สุดแต่คือเราก็เก่งขึ้นใช่ถึงแบบจะยังโดนติอยู่บ้าง <laughs> แต่ก็ไม่น้อยแล้วนะครับเก่งมากครับใช่ <laughs> แล้วก็หนูเป็นพวกแบบทำอะไรแล้วก็ตั้งเป้าใช่ไหมว่าแบบจะไปถึงตรงไหนอะไรเงี้ยการสอบครั้งนี้หนูก็ตั้งเป้าของหนูไว้ว่าแบบหนูจะไปให้ถึงตรงไหนอะไรอย่างงี้แล้วก็แต่คือถ้าได้อะเดี๋ยวหนูจะมาบอกอีกทีว่าแบบเป็นยังไงแต่ถ้าไม่ได้หนูก็จะมาบอกเหมือนกันแบบต่อให้เกรดที่ได้อะมันจะไม่ถึงที่หนูตั้งไว้อะไรเงี้ยแต่หนูก็จะมาบอกเหมือนกันว่าได้เท่าไหร่อะไรอย่างงี้หนูจะ ไม่เขินนะเอาเป็นว่าต่อให้เกรดหนูจะแย่หนูก็จะมาบอกเพราะว่าหนูก็คิดว่ามันจะดีขึ้นได้6ปีต่อจากนี้เราก็จะมีสอบอีกเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็คิดว่ามันคงขึ้นไปได้สักวันครับนี่แหละครับหนูรู้สึกว่าพอแบบเปลี่ยนความคิดอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบ happy มากแบบว่ามีความสุขขึ้นอะไรอย่างงี้ตั้งเป้าถึง center เลยปะ ไม่ค่ะ เอาจริงคือหนูรู้สึกว่าแบบความสามารถหนูมันยังไม่พร้อมที่จะแบบว่าอยู่ตรงกลางอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าแบบคือมันยังไม่ใช่ตอนนี้ไงที่เราจะเดบิวต์ใช่ไหมแต่ถ้ามันถึงวันนั้นแล้วแบบหนูรู้สึกว่าตัวเองทำได้คือตอนนี้หนูยังไม่ได้เชื่อในตัวเองว่าแบบหนูจะสามารถทำได้แต่ถ้าถึงตอนนั้นคิดว่าทำได้หนูก็จะพยายามให้เต็มที่เพราะว่าคือหนูก็รู้สึกว่าแบบมันก็โชว์ว่าแบบตำแหน่งการยืนมันแบบว่าในเพลงเนี่ยมันก็โชว์ว่าเราพยายามมาเท่าไหร่อะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าถ้าวันนั้นมันพร้อมมันก็จะเป็นที่ของเราใช่แต่ถ้ามันยังไม่พร้อมมันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นครั้งเดียวของเราครับมันยังมีโอกาสอีกมากมายครับชอบลายเต้นของใครอยากได้ลายเต้นแบบไหน เหมือนเคยพูดไปแล้วว่าแบบชอบดู น้องมีนเต้นใช่ไหมรู้สึกว่าน้องมีนเต้นเก่งน้องมีนรุ่น3ก็จริงๆลายเต้นก็ชอบหมดเลยนะแบบโมเน่อย่างเงี้ยหนูก็ชอบรู้สึกว่าเป็นคนที่เต้นแล้วแบบดูแบบหน้ามงอะไรอย่างงี้อุ้ยทำไมมีแต่คนถามหนูเรื่อง center เอาจริงคือหนูอะไม่เคยคิดเลยว่าแบบเราต้องไปเป็น center ให้ได้หนูไม่เคยคิดจริงๆทุกคนตั้งแต่ stage แรกจนมาถึงทุกวันนี้หนูก็ยังไม่เคยคิดแค่รู้สึกว่าจะยืนตรงไหนก็จะทำให้ดีมากกว่าแบบว่าใช่จะยืนต่อให้จะได้ยืนตรงไหนก็จะพยายามทำให้ดีอย่างนี้อ๋อวันนี้ไปเรียนร้องเพลงมาด้วยนะคะทุกคนหนูรู้สึกว่าหนูร้องเพลงดีขึ้นนิดนึงละมั้งหนูรู้สึกว่าเสียงหนูแข็งแรงขึ้นนิดนึงนี่รู้สึกแบบไม่ได้เป็นคนร้องเพลงเพราะแต่ก็ไม่ได้เป็นคนแบบหูเพี้ยน ใช่แต่ว่ามันไม่ได้เพราะแบบว้าวอะไรเงี้ยแค่รู้สึกว่าชอบร้องเพลงก็จะร้องให้จอยๆแต่คือตอนสอบเต้น beginner ทุกคนมันคือ beginner แบบร้องไปด้วยอะทุกคนวันนี้ร้องเพลงอะไรมาคือครูเหมือนเลือกให้ใช่ครูเหมือนเลือกให้แล้วหนูได้เพลงหรือฉันคิดไปเองของส้มมารีคือร้องมีเมจิมีหนูมีนานาไข่มุกใช่แล้วร้องเพลงนี้ชอบนายเต้นใครใน CGM ทุกคนคือหนูอะได้คลิปเต้น beginner มาจากครูสอนเต้นใช่ไหมคะครูสอนเต้นเอามาลงโน้ตให้แล้วก็หนูเพิ่งรู้ว่าในนั้นอะคือพี่ลีนาทุกคนคือพี่ลีนาเต้นเก่งมากเฮ้ยใช่ใช่ไหมคือหนูเหมือนได้ยินครูเขาพูดว่ามีพี่ลีนาอยู่ในคลิปแล้วคือแบบช็อกมากเพราะว่าเต้นพี่ลีนาเต้นเก่งมากสุดๆพี่ลีนาระดับ under 14 ตำแหน่ง เก่งมากพี่เลนาเก่งมากทุกคนและพี่เลนาใจดีมากคือหนูแบบพี่เลนาใจดีมากอ่ะ อ๋อแล้วก็แบบว่ามีคนหนูหมายถึงว่าทุกคนจะคิดว่าวันเสาร์อาทิตย์เป็นวันหยุดใช่ไหมของหนู จริงๆแล้วมันคือไม่ใช่นะคะวันเสาร์อาทิตย์ไม่เป็นวันหยุดของหนูค่ะมันเป็นวันที่เราซ้อมหนักกันมากที่สุดนะคะใช่เพราะว่ามันเป็นวันที่แบบเหมือนไม่มีเรียนไงแบบว่าทั้งน้องทั้งเราก็ไม่มีเรียนอะไรเงี้ยน้องๆเล็กๆก็ไม่มีเรียนแล้วเราก็ไม่มีเรียนมันก็เลยเป็นวันที่เราซ้อมกันเยอะมากค่ะใช่มันก็เลยจะเป็นวันที่ไม่ใช่วันหยุดของหนูค่ะอาหลีคนจังหวัดอะไรหนูเคยบอกคำถามนี้ไปแล้วว่าหนูเกิดโคราชแม่หนูเป็นคนโคราชหนูเกิดโคราชหนูไปโตที่ชลบุรีแต่พ่อหนูเป็นคนกรุงเทพตอนนี้หนูอยู่กรุงเทพหนูเรียนกรุงเทพแต่ว่าบ้านจริงๆหนูอยู่ที่นครปฐมแต่เป็นนครปฐมที่ติดกรุงเทพ ทุกคนก็ assume กันได้เลยค่ะว่าหนูเป็นคนประเทศอะไรเอ้ยหนูเป็นคนจังหวัดไหนเพราะหนูไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าตอบตามภูมิลำเนาก็คือหนูเป็นคนโคราชหนูก็ภูมิใจที่หนูเป็นเด็กโคราชนะคะถึงหนูจะไม่รู้ทางในโคราชก็ตามสาวโคราชเหมือนกันนี่คนโคราชเขาบอกว่าหน้าตาดีค่ะคนโคราชเขาหน้าตาดีนะทุกคนรู้ยังเพราะว่าน้องแคนนี่เบบี้มอนสเตอร์อ่ะก็เป็นคนโคราชนะทุกคนเกิดโคราชทำไมไปโตที่ชลบุรีเพราะว่าป๊าไปทำธุรกิจค่ะไปเปิดร้านนะคะก็เลยไปโตที่ชลบุรีค่ะแต่จริงๆแล้วก็คือตอนนี้หนูอยู่ชลบุรีหนูก็กลับกรุงเทพทุกอาทิตย์เพราะว่าอาม่าอยู่กรุงเทพหนูก็แบบมากรุงเทพบ่อยมากมากมากแล้วหนูก็เคยมาอยู่กรุงเทพแบบบ้านที่อยู่กรุงเทพแต่ตอนนี้แบบว่าแม่ไปซื้อบ้านที่นครปฐมที่ติดกรุงเทพใช่หนูก็เลยไปอยู่นครปฐมที่ติดกรุงเทพคล้ายๆวีเลยกดโคราชตัวชลบุรีใช่หนูก็เอาจริงคือหนูอะช็อกเหมือนกันว่าแบบโอ้มีคนเป็นแบบเรา
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.